ดูดวงชาวราศีกรกฎ รออยู่นานจะกินให้หมดตัว ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค สิ่งต่างๆรอท่านมาทุกภพทุกชาติตามติดมาไม่หยุด ครับผมดวงท่านตกเมื่อไหร่โดนแน่เลย หรือว่าดวงท่านขึ้นเมื่อไหร่ก็จะจัดหนักจัดเต็มเหมือนกัน ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมาย แต่ปัญหาต่างๆท่านเป็นช่วงชะตาที่ดวงไม่ดี ท่านควรที่จะต้องเร่งสวดมนต์ไหว้พระ ดวงนี้ควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอัศวินขี่ม้าถือดาบเขาเรียกว่าคอยปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ระบบถ้าดวงชะตาของท่านมีศัตรูมาก อาจจะทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจ้ำแจ้ นะกว่าจะได้ดีมันลำบากเหลือเกินนะผมแต่รอมานานจะโดนจัดหนักจัดเต็มท่านควรก็ต้องระแวดระวัง ดวงชะตาถามว่าดีไหมตกตำแหน่งเดอะซันปักธงรอ ก็แปลว่าร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองมีเกณฑ์ชะตาตกตำแหน่งนักรบกล้าได้กล้าเสียของเก่าจะกลับมา นะผมท่านจะต้องยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีกับปัญหาต่างๆ ปัญหาที่ทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย ก็ต้องอดทนอดกลั้นเป็นพิเศษ ให้ท่านยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆ ให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ตกตำแหน่งชาลอตมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ดวงนี้ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาตกตำแหน่งไฮประเพน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูนะผมคนที่เข้ามาอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีจะเล่นท่านให้หมดตัว ท่านควรที่ต้องระวังให้ดีเป็นลักษณะ นะผมเขาเรียกว่าเพศตรงข้ามที่เข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีนะผมจากตอนแรกๆรักกันอยู่ดีๆ ตอนหลังกลับกลายเป็นศัตรูกัน รับดวงแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร รับด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรับราชการได้รับคุณงามความดีได้มีบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ ให้วางแบบแผนประเพณีอันการไกลมองอนาคตไปข้างหน้า ให้ไปไกลสุดขอบฟ้าไกลดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค หญิงสาวผู้เลอโฉมนำพาซึ่งเหรียญทองนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ท่านควรที่จะต้องริเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอยการปลูกพืชผักสวนครัว การริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเป็นการคำเปรียบเปยเฉยๆนะครับ เพราะนั้นท่านอาจจะต้องไปทำอาชีพอะไรที่เริ่มต้นที่ไม่ถนัดกับสิ่งที่ท่านเคยเป็นมาก่อนเลย นะครับ ไม่เคยทำมาก่อนอาจจะได้ดีก็ได้ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ รอมานานแล้ว นะครับ จะมากินก็มากินให้หมดตัวเลย เพศตรงข้ามเขาเรียกว่าจะเอามาเอารัดเอาเปรียบ นะเพราะฉะนั้นถือตามแบบแผนประเพณีแล้วกันกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค เทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลดลจิตดลใจ ปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขคลี่คลายปรับปรุงในโชคชะตา พระราชาถือดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษามีดดาบปักลงกลางใจเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นะผมให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างมีความสุขสมหวังดังใจหมายได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น การประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ทำอะไรช้าๆไม่ต้องเร่งรีบ นะผมเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมาย นะผมเพราะฉะนั้นเกิดความคล่องตัวเมื่อไหร่นะดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ไอติปไอคาคูหมอซันได้ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาและการทำนายศีรกา เดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะพบกับเดือนที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องการงานการเงินความรักและชีวิต โดยรวมท่ามกลางการเปลี่ยนผ่านแห่งพลังของดวงจันทร์ ที่เป็นดาวประจำราศีของคุณส่งผลต่ออารมณ์ และการตัดสินใจในหลายด้านขอต้อนรับเข้าสู่เดือนที่ท้าทายแต่ก็มอบโอกาสใหม่ๆ ที่น่าสนใจสำหรับคุณ ด้านการงาน การตั้งเป้าหมายความอดทน และความสำเร็จที่รออยู่ เริ่มต้นเดือนนี้การงานของชาวราศีกรกฎอาจอยู่ในช่วงที่ต้องอาศัยความรอบคอบ และความอดทนเป็นพิเศษ หากคุณกำลังทำงานในสายงานที่ต้องใช้การวางแผนระยะยาว เช่นงานด้านบริหารการเงิน หรือการจัดการโครงการใหญ่ คุณจะพบว่างานเหล่านั้น ต้องการความละเอียดอ่อนในการจัดการข้อมูลและทีมงานมากเป็นพิเศษ ตัวอย่างเช่นหากคุณเป็นผู้บริหารที่ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับงบประมาณ หรือการปรับโครงสร้างองค์กร ช่วงนี้คุณอาจเผชิญความกดดัน จากการตัดสินใจที่ต้องสร้างสมดุลระหว่างผลประโยชน์ของทีมงานกับองค์กรอย่างไรก็ตามดาวอาทิตย์ที่โคจรเข้ามาในเรือนของการงานของคุณตั้งแต่ช่วงกลางเดือน จะช่วยเสริมพลังให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นคง และนำทีมไปสู่ความสำเร็จ สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำงานอิสระช่วงนี้เป็นช่วงดีที่จะเริ่มโครงการใหม่ หรือขยับขยายธุรกิจ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนคุณอาจเจอโอกาสทางธุรกิจที่น่าตื่นเต้น เช่น การเซ็นสัญญากับลูกค้ารายใหญ่ หรือการได้รับคำแนะนำที่ดีจากเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัว ด้านการเงิน การจัดสรรและการเพิ่มพูนทรัพย์สิน ด้านการเงินของชาวราศีกรกฎเดือนนี้มีแนวโน้มที่จะต้องจัดการอย่างรอบคอบ เพราะแม้รายได้ของคุณจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวและความจำเป็นส่วนตัวกลับเพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพหรือการช่วยเหลือคนในครอบครัวทำให้คุณอาจรู้สึกว่า รายรับกับรายจ่ายไม่สมดุล อย่างไรก็ตามมีข่าวดีในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน ที่อาจมีรายได้พิเศษเข้ามาเช่น การลงทุนที่เคยลงแรงไว้ในอดีต เริ่มออกดอกออกผลหรือการได้รับเงินโบนัสแบบไม่คาดคิดหากคุณกำลังพิจารณาการลงทุนในหุ้น หรือธุรกิจออนไลน์เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเริ่มต้นแต่ควรวางแผนอย่างรอบคอบและอย่าประมาท ตัวอย่าง ชาวราศีกรกฎที่กำลังคิดจะลงทุนในธุรกิจใหม่ เช่นการเปิดร้านออนไลน์ หรือขายสินค้าบนแพลตฟอร์มต่างๆ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีในการเริ่มต้น โดยเฉพาะหากคุณมีสินค้าในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพหรือเทคโนโลยี เพราะตลาดเหล่านี้มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง ด้านยอดค้าขาย โอกาสดีสำหรับเจ้าของกิจการสำหรับชาวราศีกรกฎที่ประกอบธุรกิจการค้าเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ดีในการทำตลาดและดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ โดยเฉพาะหากธุรกิจของคุณเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มครอบครัว หรือสินค้าสำหรับคนรุ่นใหม่ คุณจะพบว่าลูกค้าจะเข้ามาแบบต่อเนื่องในช่วงกลางเดือน อย่างไรก็ตามหากคุณกำลังคิดจะเปิดตัวโครงการใหม่ หรือสินค้าใหม่ ก็ควรเน้นการทำการตลาดออนไลน์เป็นพิเศษ เช่นการใช้สื่อโซเชียลมีเดียหรือการจัดโปรโมชั่นที่น่าสนใจเพื่อดึงดูดสายตาของกลุ่มเป้าหมาย อีกทั้งต้องระวังเรื่องการให้ส่วนลดที่มากเกินไป เพราะอาจกระทบต่อผลกำไรในระยะยาว ตัวอย่างจากชีวิตจริง สมมติคุณเป็นเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟเล็กๆในชุมชน ช่วงนี้คุณอาจลองจัดกิจกรรมเล็กๆ เช่น การแจกคูปองส่วนลดสำหรับลูกค้าที่มากับครอบครัว หรือการโปรโมทสินค้าผ่าน TikTok และ Instagram ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างยอดขายได้อย่างดีเยี่ยม ด้านความรัก ความมั่นคงและการเข้าใจกันสำคัญที่สุด ด้านความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้มีทั้งความหวานชื่น และความท้าทาย ในเวลาเดียวกันสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความสัมพันธ์ในช่วงต้นเดือนอาจต้องการการปรับตัวและการพูดคุยกันอย่างจริงใจ เนื่องจากคุณหรือคนรักอาจมีเรื่องกังวลในใจที่ยากจะพูดออกมาคำแนะนำคืออย่าปล่อยให้สิ่งเล็กๆน้อยๆกลายเป็นปัญหาใหญ่แต่ควรใช้เวลาเพื่อสร้างความเข้าใจกันให้มากขึ้นสำหรับคนโสดเดือนนี้เป็นเดือนที่มีโอกาสเจอคนที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนหากคุณมีโอกาสเข้าร่วมงานสังคม หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนหรือคนใกล้ตัวคุณมีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้ดีและอาจพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนในอนาคต ตัวอย่าง หากคุณกำลังออกเดทกับคนที่เพิ่งรู้จักช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีที่จะลองเปิดใจพูดคุยถึงเป้าหมาย ในชีวิต และความคาดหวังในความสัมพันธ์แบบไม่ต้องกังวลมาก การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาจะช่วยให้ความสัมพันธ์สามารถพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้ สรุปสำหรับชาวราศีกรกฎเดือนเป็นเดือนที่พลังของการวางแผนและการปรับตัวจะช่วยให้คุณสามารถผ่านความท้าทาย และช่วงเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้อย่างสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน หรือความรักการจัดการด้วยความรอบคอบและการเปิดใจ พร้อมรับโอกาสใหม่ๆจะนำพาชีวิตของคุณเข้าสู่ทิศทางที่ดีมากขึ้น อย่าลืมว่าความสำเร็จในชีวิตของชาวราศีกรกฎไม่ได้เกิดจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความพยายามความอดทน และการสร้างความสมดุลระหว่างจิตใจ และการกระทำของคุณเอง